โอเคครับกล่าวสู่ทุกท่านด้วยกันแล้วกันเกม Roblox ใน Anime Crusaders ครับเพราะ อ่าเอเอมันเจ๊งไปแล้วครับมัน ทัวร์นาเมนต์มันไม่มีเอ่อธาตุนะครับผมก็เลยไม่รู้จะเล่นไปทำเหี้ยอะไรนะครับผมก็ลงมาทิ้งทิ้งเอารีโลไปไม่รู้จะเล่นไปทำไม วันนี้ผมจะมาทำการแบบว่า ลง portal ประตูลับนะ ของ มันคือแอดเดสป่ะ ไอควีนเนี่ยมันชื่อไอควีนใช่ป่ะ หรือว่าคือแอดเดสวะ เออเรียกไอควีนแหละไอ้เหี้ย เดี๋ยว อืม ผมจะลงหาใช้นี่นะแบบสี่เกมเลย จะได้ใช้แน่หรือไม่ ส่วนประตูแรกผมจำได้ผมไปเช็คมาอยู่ว่ามันมีธาตุสายฟ้า ส่วนไคโดไม่เอาไปอ่ะผมรู้สึกว่า ตัวมัน มันเก่งแหละแต่ส่วนตัวมัน ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ ไคโดอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาคุรุมิไปตีแอร์ดีกว่าแล้วก็ เอา speed ออก เอาซาตานไปแทนเพื่อ buff damage น่าจะคุ้มกว่า ด่านสายฟ้านี่ธาตุหิมะเอ้ยเดี๋ยวนะ สามประตูนี้เราต้องเล่นเล่นแค่ดีโอก็ได้นี่หว่าเอ้ยไม่ยาก โอ้อากาศหนาวมากเลย แบบเมื่อเช้าก็สุ่ม เพิ่งได้ดีโอศูนย์จุดหนึ่งมาแล้วก็ไอตัวรับอีกอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ โอ้เสียดาย ไม่ได้เสียดายไม่ต้อง เสียดายตรงที่ว่าผมไม่ได้กดอัดคลิปอะ <laughs> เออแบบเพิ่งตื่นนอนอะแล้วก็มากดอะแบบลงรายวันเสร็จมากดโอ้ได้ดีโออะ ยิ้มเลย เอ๊ะเหมือนจะอัพไม่ได้นะเหมือนอัพสามตัวนี้แล้วมันเงินมันหมดเลยด้วยว่าถ้าจำไม่ผิด แต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่กับการโดนการันตีดีโอแล้วได้ shiny มา แล้วแบบคือผมไม่มี shiny hunter เลยไงแบบอยากได้จะ shiny นะ เขาเรียกไอควีนแล้วนะไอควีนใช้ไอไอควีน เออมันน่าจะคือไอควีนแหละ ใช่หรอกเอามาให้มันตีตัวเองนะเพราะว่าผมไม่แบบ ไม่มี unique ที่มันตีตัวเอลโหดเลยอะ นี่ติดมาจากเอเรียก unique ไอ้เหี้ยเล่นแบบอะไรก็เรียก unique หมดเลยอะไรวะเนี่ย ผมเล่นแบบไหนผมก็เรียกแม่ง unique หมดเลยอะ Universal ต้องไปเล่น Universal ก่อน เดี๋ยวต้องไปฟาร์มทำซองให้หกดาวก่อน ที่แบบมันชื่อเหี้ยอะไร ยู ที ดี ใช่ไหม อืม วางไอ้ควีนตรงนี้เลยแล้วกัน เปิดเอฟเฟกต์เพื่อเพิ่มความเร้าใจ เดี๋ยวนะ ก็เปิดแค่หนึ่งนี่หว่า เรามีโอกาสตั้งสี่ประตูนะครับ แต่ตอนแรกมันก็มีเยอะกว่านี้แล้วผมไปนั่งลงมันก็ไม่ได้ทันทีผมก็เอาไอควีนไปย่อยทิ้งหมดเลย แบบ ประตูสิบเอ็ด แบบสิบกว่าประตูอะตื่นเช้ามาแม่งเหลือประตูเจ็ดอะไรเงี้ย <laughs> เชื่อ เฮ้ยแย่นะเงี้ย จะได้นะแบบไม่ไม่ตีเอถ้าตีเอนะผมแบบโอ้ แต่ผมแบบ ผมชอบเล่นตัวที่มันแบบตัว summon ไง รู้สึกว่าตัว summon มัน มันแบบปล่อยปล่อยโง่ๆก็ชนะ มันไม่ต้องเล่นอะแต่เสียดายไม่ตีเอ แต่มัน summon ช้า เสียดายตรงนี้แหละ อุ้ยชิบหายแล้วตัวแอร์หลุด อ่า ชนตายเปล่า สองแสนแสน เดินทันปะ ต้องลุ้นให้ตัวด้านหลังนี้เดินทัน ถ้าเดินทันน่าจะชนตายอยู่ เพราะว่าเอ้ยถ้าเดินนี้ต้องขายนั่นน่ะถ้าเลี้ยว เฮ้ย เฮ้ยทันว่ะ เฮ้ย รอดเฉย โอเค ลืมว่าต้องอัพตัวนี้ก่อน ผมใช้ เอ เอฟ เค สามตัวนี้ แบบมีคุรุมิแบบถ้ามันมี ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นของอีเวนต์มันอะผมว่า เอ เอฟ เค ง่าย เช็คเสียงก่อน เสียงเข้าปกติเนาะ ผมอยากลองดันทัวร์นาเมนต์ไอ้แบบนี้มากเลยแต่ผมไม่รู้ทิศการดันแม่งแบบคือผมต้องไปหา ดูคลิปฝรั่งมั้งเนี่ยว่าเออทัวร์นาเมนต์แบบเล่นไง ผมชอบเอาตัว คือบางทัวร์นาเมนต์แบบตัวพาร์ทก็เล่นได้แต่ผมผมเอาไปขายทิ้ง โอ้ไม่พอ โอ้เหมือนจะไม่ได้อัพนะเนี่ย สิบแปด เฮ้ยถึงโย มั้ง เมื่อไหร่เกมจะอัปเดต โชว์แต่ snake กับแล้วก็ คลิป แต่มันก็ไม่อัปเดตสักที งง เสียดายดีโอตอนหยุดเวลาไม่มีเสียง กันสายฟ้าร้อยสี่สิบเก้าเฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่ดีโอมันตีเป็นความเสียหายจริงเนี่ย มันลด damage เหรอวะ เออ มันลดนี่หว่า เพราะมันลดเป็นธาตุเนาะ เสียดายวะ เฮ้ย ตันวะ ตีเท่าไหร่ เก้าแสน เจ็ดแสน โอ้ ต้องให้ตัวนี้ damage นำอะ มันถึงจะ passive ถึงจะติด เสียดายแม่งแบบต้องเป็นตัวที่ damage แรงที่สุดในทีม ต้อม โอ้ ได้ร่างปกติ โอ้ แต่แต่พอพอลงประตูเสร็จอันนี้แม่งรีเฉยแม่งแย่ว่ะ เออ เอาคุรุมิไปเผื่อแล้วกัน ฮะ อย่าบอกนะว่า คุรุมิมันใส่จอกเหมือนกันนี่ว่าว่าจอกทำอะไรได้วะ ดีโอเจ้าตัวเดียวก็ชิวแต่ อยากได้ตัวตีเอไปวะ <laughs> ตัวตีเอ ก็ซัมมอนไปแล้วกันเผื่อไว้ กันมอนหลุดแต่มันก็ไม่น่าจะหลุดมั้ง เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เรากดด่านกันอะไรไปวะ กดด่านกันไฟเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อด่านกันน้ำแข็ง โอเคมันจะมีด่านกันไฟอยู่ด่านนั้น อ๋อเออลืมไปดีโอมันไฮบริดนี่หว่า โอเครออีกหนึ่งเวฟ ชิล สามหมื่น ตีหกพัน เอ่อ โอเคบวก damage เผาตอนนี้เคลียร์ คือตัวแม่งใช้ตังค์อัพถูกมากแม่งวางได้ห้าตัวแล้วไปสุ่มได้ศูนย์จุดหนึ่งว่ะ แล้วตอนอัปเดตฮาโลวีนแรกๆแม่งตอนแรกดีใจไปมาโอ้แม่งเอ้ย damage โคตรกระโปง แต่ก็ยังดีว่าเป็นศูนย์จุดหนึ่งแบบจะได้อัพตัวเดียวจบเลย ถ้าวางได้ห้าตัวก็อัพหอบเลย เสียดายอยากได้ใช้นี่สุ่มหามันไม่ออก ตีสี่วิตึงๆโอเคดิโอวางวางนี่เลยแล้วกัน ตังค์ไม่พอว่ะ ก็เป็นเฮียอะไรบ้างไหม ระยะห้าสิบ จะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ <laughs> ไม่เสียงตีมันอะ อ่า อันนี้อะไร อย่างนี้ต้อง Chat จี พี ที ช่วยได้ damage หนึ่งล้าน คิว อันนี้คืออะไรวะมัน มัน bug หรือว่ามันเป็นอันนี้ตัวละครมันอยู่แล้ววะ ดวงตีจะทำให้ตัวตัวติด slow เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์การโจมตีจะเพิ่ม damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูที่ติดสถานะควบคุมเช่น slow stun หยุดเวลาอ๋อ ทำให้ศัตรู stun สองวิ อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นอันหลังสุดดิ เพราะว่าไม่มีตัว stun นี่เกะโท ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวแรกของ ไอ ดี แล้วก็ตามมาตัวที่สอง <laughs> โคตรสยองอ่ะ ไม่ไม่ใช่ตัวที่สองดิ ตัวที่สองเป็นตัวรับจากอีเวนต์ซัมเมอร์ แม่งตอนแรกได้มาแม่งไม่ใช่มันเอ้ยพอเอาไปเล่นแม่งไอ้เหี้ย เอก็ไม่ตีแถมต้องรอการกด skill ถึงจะมี damage แม่งตอนนั้นร้องเลยอะตกกระจอก แล้วแบบพอได้ตัวอื่นมาก็ไม่เคยแตะมันอีกเลยอะแบบ <laughs> แม่งแบบอืมอะไรมันกระโปรงขนาดนั้นวะ กว่าจะรีด damage มาได้ต้องรอ skill กดอะแถมไม่ตีเองโอ้เจริญอะ ดีโอตีทีวี ตีสามจุดสอง เอาลูลูนมามาลดความเร็วโจมตี น่าจะสุดโหดเลยอะ โอ้โหไม่งตีอย่างไวอะ คือแบบแอนิเมชันจบปุ๊บตีเลย เว้ยแล้วแม่งเลือดไหลเป็นความเสียหายจริงด้วยนะ นี่คืออะไรอะติดอะไรอะ โอ้แล้วแม่งแบบคือเตะเกะโทแม่ง summon ออกไปข้างอะ แตก ใช้นี่ดิวะ แม่งล่างปกติอีกละ นี่ด่านไฟ ด่านแสง เออโอเคโทรออกดีกว่า เรื่องนี้มันด่านแสงเนี่ย เออเดี๋ยวเอาตัวนี้มาเล่นดูดีกว่า แม่งตัวกระโปงเลย ไอ้แม่งบั๊กเนี่ย น่าจะ skill มันค้าง ไหนดูวงดิ โอ้วงโคตรง่อย Damage ต้นหมื่นเก้า ตัวแอร์มายังวะตัวแอร์มาแล้ว วางดีโอแม่งอะ ตีดิวะ เออ เฮ้ยมันหลุด โอ้ไม่มีตังค์ไอ้จน โอ้แล้วแม่งค่าวางสามพันอะโคตรแพง เออว่ะมันสามารถเอาเงินมาวางดีโอได้ก่อนเลยเนี่ยว่ะ เอ้ยถ้ามีดีโอแม่งก็แบบปล่อย เอ เอฟ เค ทิ้งแม่งก็ไปนอนเลยดิ เนี่ย นี่มันโกงจัดอะได้ดีโอมาตัวเดียวคือ เอ เอฟ เค Event Q เลยดิ ก็ลืมไปมันตีเป็นเส้น เอ่อเป็นเส้นกลวยนี่หว่า โอ้ย damage ขึ้นหนึ่งแสนแล้ว แม่งโคตรเจ๋งอะ damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ตีหนึ่งล้าน ว้าว ตีครั้งเดียวแล้วก็กลับไปเหมือนเดิม มันก็หลงปงจังวะ แม่งแบบบวกกับวงที่แม่งแค่สามสิบอะ โอ้แต่อัพกี่บาทวะนะ โอ้อัพตั้งแสนสองอะ แพงอยู่นะ ไม่ใช่แพงอยู่นะแพงชิบหาย เอ่ออันนี้อะไร อันนี้อัพโอ้ดีโออัพสองแสนเลยเหรอ ประมาณสองแสนห้าสองแสนหก ดีนะตัวรับของ อีเวนต์ ไอ อะไรวะ อีเวนต์ของ ของที่มันรีฟิลเลนนะแม่งตัวรับออกตั้งแต่พันสี่ อันนี้ได้เร็วหน่อยจะได้ไม่ต้องเล่น แล้วแบบใช้ดีเถอะดีโอยังออกใช้ดีได้เลย <laughs> ทำไมเอสจะออกใช้ดีไม่ได้วะ ฮะศูนย์โอ้ ลากปกติวะเนี่ยแล้วมันก็รีใหม่ดีรีศูนย์รีศูนย์อย่างเงี้ยโอ้เพื่ออะไรวะ ธาตุไฟ เฮ้ย ถ้าสายฟ้าสุ่มมาปุ๊บก็ทิ้งเลยพอพอลองเอาไปเล่นแล้ว ตุกกระโปก <laughs> มันมันเก่งแหละมันเก่งใน damage แบบ damage พื้นนะแต่แบบ มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมรู้สึกว่ามันเฉยๆว่ะ แบบ ตัวมันค่อนข้าง เออเอาแบบปกติแล้วแม่งตัวแม่งกระจอกอะ <laughs> มาคิมะ เอ่อ ตัวแม่ง ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนแรกได้มาไปมาเออตอนนั้นแบบ พอลองเอาไปเล่นดูแม่งไม่ตีแอร์เฉย ไม่ตีแอร์รู้สึกว่าเล่นยากไงก็ไม่รู้ น่าจะแรงแค่ จาก passive เนี่ยอยู่ damage ก็ขึ้นเป็นล้านอะไรเงี้ย ก็แบบดีโอตัวเดียวรับจบจริงนะ ถ้าไม่เจอด่านที่มันกันธาตุมัน ไม่ทำไมเสียงเกมมันเงียบวะนึกว่าเด้งซะ อย่างนี้ต้องวางมากิมะเอาเฮ้ย ไม่แต่ damage มันแรงจังวะ เฮ้ยมากิมะเพิ่งสังเกตว่า damage แม่งแรงขนาดนี้เลยวะ อุ้ย damage ห้าแสน บวกจากนี้ด้วยเฮ้ยถือว่าแรงนะ ถ้าบวกสองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตีล้านห้า ส่วนไอ้ตัวนี้ passive ยังไม่ได้เปิดหาดูใน YouTube เลย นี่ damage ขึ้นไปล้านห้า แต่ damage มันไม่อยู่ตลอดอ่ะ มันไม่ต่อเนื่องอ่ะ เดี๋ยวตัวเดียวรับจบไอ้เหี้ย เฮ้ย ตีห้าแสนเลยเหรอมึงได้ damage มาจากไหนเนี่ย วงใหญ่อยู่นะ แต่ไม่ตีแอร์ เสียดายว่ะ อ๋อ นี่มันตีความเสียหายจริงด้วยว่ะ อ๋อ คือมัน เออ มันก็เก่งใน damage กาวมาแล้ว แต่ ตกป่องไปสร้างแม่งไม่ตีเอ <laughs> ตุ่นเดี๋ยวไม่ตีเอบอกกระจอกไปเนี่ย อุ้ย damage ขึ้นไปเก้าล้านเลยวะ ขนาดนั้นเลยเหรออุ้ย เออว่าเก่งก็ได้ damage เก้าล้าน แล้วก็คีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ อุ้ย อะไรจะขนาดนั้นวะ แล้วมันจะเปลี่ยนอันนี้ตอนไหนอะ คือถ้ามีมอนออกมาเรื่อยๆ มันก็ตีเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ โอ้โห ติดคี damage ล้าน ล้านสาม อ่าติดคี damage ล้านสาม เพราะมันบวกแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมันเก่งตามจำนวนมอนวะ ไม่ได้อ่าน passive อ่านไม่ออก อย่างนี้ต้องเปิดใน YouTube อะ ไชนี่ ไชนี่กูอยู่ไหน ตัวสุดโหดเลยดิ แม่งไม่ตีเอง โอเคครับ แม่งผลประกอบการคือ แม่ง สี่ประตูไม่ได้อะไรเลย ซึ่งก็น่าจะ รออัปเดตแล้วล่ะจังหวะนี้ อืม เจ๊ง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 